เฮ้ย เอาเปล่า ไอ้น้อง
เอาละครับตัวนี้ยูไดก็ซัดไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้กดทีไปโป้งโอ้โห
นี่หลบยกหลบ ตายไหนสัตว์นั่นน่ะ เรียบร้อย ตายครับน้อง มาดิครับ
โอ้โห
โอ้ตายไหนควายอ่ะเอาตายเฉย
โอ้โหยูได skill หนึ่งไปครับตอนนี้โอ้ตอนนี้เอาเพื่อนล็อกว่าไงยูไดยิง
ตาย
โป้งแรงเกินเกินไปบางทีอะ
สวย
มาอุ้ย โอ้โห ยูได skill หนึ่ง skill สอง ulti โป้งทีเดียวแตกแบบ ทำได้ไงอ่ะผมก็จะมาลองทำดูกันเลยเข้าเกม เอาครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น tulen กันนะครับผมผมก็ skin นี้โคตรสวยเลยครับน้องๆดูน่าจับจองดี สี่ร้อยเก้าสิบคูปอง ผมไม่มีเงินเติมครับน้องๆผมก็จะนี่เล่น skin ตัวนี้นะครับโอเคผมก็จะมาเล่น skin ตัวนี้กันต่างหากครับผม สองหมื่นสามพัน ไม่มีปัญหาโอ้โห ไม่ซื้อครับ นี่ครับของฟรีน้องๆกดเพิ่มไป ห้าวิหากันเลยครับโอเคไปกันเลย อ่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากกดหน่อยนะ โอเคมานะครับผมก็สิ่งแรกผมก็ออกรองเท้าเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะออกอะไรโอเคเก็บกระปูเพื่อเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับให้ผมปฏิแรงเหมือนอยู่ได้อะเออแบบโป้งเงือบเลยครับน้องๆอ่า เราเจอพิกซอรี่ อ่าฮะอุ๊ยเอสุเกือบโดน เอสุโอ้ยคิกซี่สัตว์โอ้โหย แม่งเอ้ยอันตรายว่ะ อันตรายอันตราย อ้าวสกัดเงียบไอสัตว์สกัดเงียบ โอเคแวนเรามาช่วยแล้ว แวนเรามาช่วยแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ต้นเกมอยู่นะครับผมก็แวนอยู่คนเดียวไปนะ โอเคป่าเรามาแท็กกลางครับผม เอาดิป่าเอาดิ เฮ้ย โอเคไปล่างต่อ อุ้ยอุ้ยเดินผิดเดินผิดชีวิตผิด เอาไอสัตว์ออกหรือเปล่าเนี่ย โอ้เอากูเลยเย็ดแม่เอ้ยกลับบ้านก่อน แล้วสกัดมึงโอ้โหมึงห้าวเลยเหรอเพื่อนใจเย็น ผมถ้าผมเล่นเออเออก็ขออภัยนะครับผมตาแรกของผมจริงๆนะมังกรโอเคเคลียร์ตัวนี้แป๊บหนึ่ง คลิกซี่มาแล้วคลิกซี่มาคลิกซี่มาเอาคลิกซี่คลิกซี่คลิกซี่ อุ้ยอติเมื่อกี้กดอติไม่ติดว่ะโทษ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  คลิกซี่มาสวย ขอโทษนะเพื่อนโอ้โหโดนดึง เอาดิป่าเรามาแล้วสวย อุ๊ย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 โอ้ย กดเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้นี่โอ้
One hour later.
เอาวะมันบุกป่าเราเว้ย มามามากูมาแล้วกูมาแล้ว แอตแทก โอ้ยตายกูตายกูตายกูตาย โอ้ยสกัดทำอะไรวะ เฮ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นไปหาไปหาไม่ทัน เก็บ stack แล้วเก็บ stack แล้ว โอ้ยเกือบตาย คิกซี่คิกซี่คิกซี่เกือบตายมันพิมพ์อะไรวะ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันแลกเลือดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย shutdown เย็ดขี้เอาวะมาวะมาวะ เคขอเก็บ stack ก่อนนะเพื่อนแป๊บนึง ระวังโดนดึงระวังโดนดึง สวย เลือดน้อยกว่าขอกลับก่อน ถอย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 ไม่เล่นไม่เล่น อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบโดน โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้นี่ ยับ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วน้องๆเอาแล้ว โอ้โห เล่นยังไงเนี่ย โอ้โหเลือดก็หิวช้าเกินอ่ะ เกิน เฮ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง ปุ๊บ โอ้โห จบแล้วจบแล้วสามทางนะ โอ้โหคลิปตัวเท่าควาย โอ้ยคลิปโอ้ยตีป้อมโอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ไม่คาดโอ้ โอ้ ทำไมเหมือนอยู่ได้วะตามนะครับท่านผู้ชม เอาละครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเค วันนี้ไปต้นใครสามารถส่งคลิปมาได้ผมอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะโอเคบายจ้า